ขอนอบน้อมต่อองค์มหาบารมีสมเด็จองค์ปฐมบรมพุทธองค์คุณพุทธมหาพุทธะทรงได้โปรดโปรดประทาน ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งปวงน้อมประกาศสลับประกาศถอดถอนในการตั้งปณิธานใดๆที่เป็นเงื่อนไขให้เป็นพันธะเป็นพันธนาการ ต่อสังสารวัฏทั้งหมดทั้งสิ้นและสิ่งใดที่เหล่าข้าพเจ้ายังหลงไหลเพลิดเพลินตามกรรมอนุสัยอนุโลมปฏิโลมตามรูปแบบแห่งการใช้กรรมเฉพาะตนทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพิกเฉยเมินเฉยต่อการโปรดสรรพสัตว์ตามองค์มหาบารมีในทุกยุคทุกสมัยสิ่งที่ได้เคยปฏิเสธมีความเห็นแตกต่างมีความลังเลสงสัยต่อรูปแบบแห่งการโปรดสรรพสัตว์แห่งองค์มหาบารมีหรือได้เคยปฏิเสธต่อสัจธรรมต่อเหล่าพุทธสาวกเหล่าพุทธสาวิกาและกรรมอันใดที่ได้ก้าวร่วงต่อพุทธบิดาพุทธมารดาต่อคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีคุณสิ่งมีคุณ เหล่าพระโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์พระอรหันต์พระปัจเจกพุทธเจ้ารวมถึงหมู่สงฆ์เหล่านักบวชทั้งหลายทั้งปวงก็ตามเหล่าข้าพเจ้าน้อมกราบขอขมากรรมโดยทุกกรณีกรรมแห่งการอุปโลกกายจิตในการเบียดเบียนทำร้ายทำลายต่อสรรพชีวิตจิตวิญญาณในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิทุกแว่นแคว้นดินแดนที่เคยจุติกำเนิดขอให้กรรมทั้งหลายทั้งปวงแห่งเหล่าข้าพเจ้าพึงเป็นอโหสิกรรมเป็นวิมุตติกรรมด้วยเถิด
อย่าง
อโหสิ อโหสิ อโหสิ